ผมยอมไม่ได้ พี่น้องประชาชนเดือดร้อนวันนี้แทนที่จะส่งคนมารับหนังสือ ส่งตัวแทนเจ้าหน้าที่ตำรวจ ครับขอบคุณพี่วิโรจน์ครับแล้วก็เข้าใจหัวอกของพี่น้องประชาชนทั้ง19จังหวัด เราเข้าใจดี ว่าพี่น้องประชาชนทุกข์ร้อนยังไงเดือดร้อนยังไง วันนี้ปลาหมอคางดำมันอยู่ในทุกบ่อมันอยู่ในกระเป๋าสตางค์ของพี่น้องประชาชนแต่มันเอาไปซื้อข้าวปลาอาหารไม่ได้ นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องเผชิญ วันนี้ผมในนามตัวแทนของพรรคฝ่ายค้านตัวแทนของสสฝ่ายค้าน รับปากจากวันนี้ไปไม่นิ่งนอนใจที่ผ่านมาเราทำสุดกำลังความสามารถในฝ่ายนิติบัญญัติพึงกระทำได้ไม่ว่าจะตั้งกระทู้ ไม่ว่าจะยื่นยติ ไม่ว่าจะอภิปรายในสภาแต่นายกรัฐมนตรีเขาไม่ฟังเขาไม่สนใจเขาไม่ตอบไม่แม้กระทั่งจะรับรายงานของคณะกรรมาธิการไปพิจารณาเรายอมไม่ได้ และเราจะไม่ยอมนับจากวันนี้อีกต่อไปทุกกระบวนการที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะทำได้เราทำทุกทางเราทำทุกวินาทีและเราจะต่อสู้เคียงข้างพี่น้องประชาชนทุกวินาทีต่อจากนี้ นายกไม่มาไม่เป็นไรกลับไปปรึกษาพ่อก่อน กลับไปถามพ่อคุณก่อน พวกเราไม่มีจะกินพ่อเราก็ไม่มีตังค์จะให้ไปโรงเรียนแต่คุณนายกรัฐมนตรีแพทองธารยังจะกลับไปปรึกษาพ่อก่อนได้เดี๋ยวจัดให้ไปถามให้เรียบร้อยแล้วมาตอบในสภาผู้แทนราษฎรเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน ผมยอมไม่ได้ พี่น้องประชาชนเดือดร้อนวันนี้แทนที่จะส่งคนมารับหนังสือ ส่งตัวแทนเจ้าหน้าที่ตำรวจ มาถือโล่ถือกระบองเอารถขยายเสียงที่มันดังกว่าคันนี้มาด่าเรามาว่าเรามาบอกข้อกฎหมายมาบอกว่าผิดกฎหมายตรงนั้นมาบอกว่าทำความสะอาดไม่สะอาดตรงนี้แล้วทีนายทุนมันกัดกินอนาคตและทรัพย์สินเราไปมึงไม่จัดการกับมันเหรอ นี่คือสิ่งที่เราต้องทนทุกข์ทรมาน เมื่อสักครู่ ผมได้รับการประสานจากพี่น้องบอกว่าสส เอายังไงกันต่อดีเราหมดหนทางแล้วบนถนนก็มาแล้วหน้าทำเนียบก็มาแล้วในสภาก็บุกไปแล้วจะเอายังไงต่อดีผมบอกพี่น้องใจเย็นๆใจเย็นๆถ้าเรามัดมือชกให้นายกมารับวันนี้เขาทำไม่ได้นายกรัฐมนตรีเขาทำเป็นกระบวนการเขาขอไปปรึกษาคุณพ่อก่อนได้ไหม พี่น้องเราใจดี เรามีน้ำใจจริงไม่จริง จริงไม่จริง ให้เขาไปปรึกษาพ่อก่อนได้ไหมจ๊ะ ให้เขาไปปรึกษาพ่อเขาก่อนได้ไหมจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เรากลับก่อนเรากลับบ้านเดี๋ยวผมรับเอาความทุกข์ร้อนพี่น้องเองผมรับเอาความเจ็บปวดพี่น้องเองแล้วเดี๋ยวจะไปตั้งคำถามกลางสภาว่าจะเอากันยังไงโอเคไหมพี่น้อง โอเคไหมพี่น้อง โอเคถ้างั้นฝ่ายค้านรับไปดำเนินการฝากติดตามด้วยครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ